แต่มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าให้ทำต้มอึ่ง มาลีกลัวอึ่งทุกคน โอเคนะคะทุกคน วันนี้แม่แหม่มก็จะมาทำอาหารเมนูที่ FC มาบอกแม่แหม่มว่าให้แม่แหม่มทำ กระเพราหมูกรอบ ถาดยักษ์นะคะทุกคนตามคำขอเช่นเคย แหม่มก็นี่เลย หมูของแม่แหม่มนะทุกคน หมูเนี่ยนะแม่แหม่มก็ซื้อมาตามท้องตลาดตรงไหนก็ได้นะคะ หมูของเราหมู3ชั้นนะคะ ต้มหมูก่อนนะคะทุกคนแม่แหม่มจะเอาหนังลงก่อนนะเนี่ย เอาหนังหมูลงก่อนนะทุกคนนี่เลยนะหนังหมูนี่เลย นี่นะคะทุกคนหนังหมูนะเนี่ยนี่หนังหมูนะ เนี่ยแม่แหม่มจะใส่ลงกระทะไปเลยนะต้มไปเลยนี่ เพื่อจะให้หนังเขาสุกนะคะ ทุกคนอย่างนี้เลย นี่นะ โอเคนะทุกคนแม่แหม่มจะ ต้มหมู3ชั้นเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ทุกคน1ชั่วโมงพอหนังหมูเขาเริ่มนิ่มสุกแล้วนะแม่แหม่มก็จะตักนะโอเคค่ะเราจะต้มหนังหมูไป1ชั่วโมงรอให้ครบ1ชั่วโมงแล้วค่อยมาดูกันนะคะ คัดเลยบู นี่เลยโอเคโอเค แม่แหม่มก็ได้ต้มหมูไปประมาณ40นาทีแล้วทุกคนหมูของเราน่าจะได้ที่แล้วทุกคนเอามาดูนะ นี่นะ น่าจะได้ที่แหละหนังเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็สุกแล้วแหละ ชึบ นะคะ นี่ แม่มันก็จะตักใส่ถาดนี้ไว้นะ โอเคทุกคนหมูของเรานะ ต้มสุกได้ที่นะคะอันนี้ร้อนๆนะคะทุกคนเนี่ยหมูร้อนๆแม่แหม่มก็จะ ใช้ส้อมนะคะเนี่ยใช้ส้อมแบบนี้นะจิ้มลงไปที่หนังหมูนะคะเนี่ย จิ้มลงไปแบบนี้เลยเราจิ้มตอนเขาร้อนๆนะคะทุกคนมันจะได้ จิ้มง่ายนะคะเห็นไหม จิ้ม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 ลงไปเลยค่ะเห็นไหมแต่ก็ร้อนอยู่นะ โอ้มันออกเยิ้มเลยนะคะทุกคนเห็นไหม จิ้มไปเลยเนี่ย มันเขาจะเด้งเด้งเด้ง ระหว่างที่เขาร้อนๆเราต้องจิ้มแบบนี้เลยนะคะทุกคนเนี่ยจิ้มจิ้มจิ้มนะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่แม่แหม่มจิ้มไปแล้วนะ แม่แหม่มก็จะ อันนี้นิดนึงนะคะดูนะคะ แม่แหม่มก็จะบั้งนี่ก่อน บั้งเพื่อที่เราจะไปทอดนะคะทุกคน ผ่าเข้าไปก่อน ก็เอาลึกประมาณแล้วแต่เราจะเอาลึกมากลึกน้อยนะคะแม่แหม่มจะเอาประมาณนี้นะคะทุกคน หมูมันไม่แก่นะคะทุกคนมันเป็นหมูอ่อนนะคะเนี่ยถ้าหมูแก่เขาจะเหนียว เห็นไหมทุกคน หมูเขาจะไม่แก่นะคะเห็นไหม ระหว่างที่แม่แหม่มแบบ หั่นแล้วนะคะทุกคน แม่แหม่มก็จะใช้เกลือนะคะทุกคน เพื่อเราเกลือที่เราโรยเนี่ยมันจะทำให้แบบหนังเขากรอบนะคะทุกคน กรอบนะ โรยให้ทั่วเลยนะคะ พลิกมาด้านนี้ก่อน นี่นะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคนเนี่ยแม่แหม่มก็ โรยเกลือเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปแม่แหม่มจะใส่น้ำส้ม สายชูลงไปนะคะเนี่ย ราดลงไปในตุไอ้หนังเขาเลยนะคะเนี่ยนี่นะคะนี่ จึ๊บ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  น้ำส้มสายชูนะคะทุกคน ปึ๊บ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  พลิกด้านหน่อยพลิกด้านหน่อยนะคะทุกคน ชโลมให้ทั่วเลยนะคะทุกคนนี่น้ำส้มสายชู เราจะแช่ หมูกับ น้ำส้มสายชูลงไปนะคะทุกคนแบบนี้เลยนะคะเนี่ยเห็นไหม10 นาทีนะคะทุกคน แช่ไว้ก่อนนะคะแช่หนังหมูกับน้ำส้มสายชูให้เขากลมกลืนเข้าไปในเนื้อนะคะทุกคนแช่ไว้ประมาณ10 นาทีทุกคน10 นาทีนะคะ โอเคค่ะทุกคน หมูแม่แหม่มก็แช่น้ำส้ม สายชูลงไป10 นาทีแล้วนะคะแม่แหม่มก็จะยกขึ้นมา แม่แหม่มก็จะมา ซับ นะคะ ให้เขาแบบ แห้งนะคะทุกคน นี่นะคะ ซับไปเลยซับหมูของเราไปเลยนะคะทุกคนนี่ ซับให้เขาแห้งนะคะเพื่อที่จะ เอาไปทอดนะคะทุกคน นะปึ๊บ ซับให้แห้งเลยนะคะทุกคน นะ ซับไปเลยซับให้แห้ง นี่แห้งแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะลงกระทะนะคะทุกคนเราไปทอดดูว่ามันจะกรอบฟูเด้งน่ากินแค่ไหน ไปดูกันค่ะปริ้ง นี่
ว้าว
ลงกระทะนะคะ มาฟังเสียงนะทุกคน ตากล้องซูมหน่อยสิ โอ้โหโอ้โหนี่ไงทุกคน ทอดไปเรื่อยๆนะคะทอดให้เขากรอบๆนะคะเนี่ย ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเขากรอบๆนะ มันจะทอดไปเรื่อยๆจนเขากรอบนะคะทุกคน โอเคค่ะ ต่อนะคะ นี่หมูกรอบของแม่แหม่มหน้าตาจะเป็นแบบนี้ทุกคนโอ้มารีบอกน่ากินมากเลยเหลืองอร่ามนะคะทุกคน
อันนี้ก็กรอบแล้วนะเนี่ยดูนี่
อ่ะฟังเสียงกบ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 
โอ้ย
จะให้มารีหั่น เอาหั่นไปหั่น
ฟังเสียงฟังเสียง
หั่นชิ้นเล็กๆนะต้องหั่นชิ้นใหญ่
กรอบจัดเลยแม่
<laughs> ไม่โอ้มานี่ไม่คือเลยเลยแม่หั่นเองมา
เนี่ยแม่คือยังไงอ่ะ แม่จะหั่นยังไง
แม่หั่นมันชิ้นใหญ่ไปมันคำใหญ่ ร้อนก็ร้อน
อ๋อไม่ต้องหั่นตรงกลางก่อน่
ใช นี่นะทุกคน มาลีหมูกรอบ
ไม่เป็นโอ้ ร้อน
ฟังเสียงทุกคนกรอบ กรอบมากเลยทุกคน โอ้โหกรอบมากทุกคน
ถามว่ามันกรอบไหมมันก็กรอบจริงๆอ่ะ
อันนี้นะทุกคนพักไว้นะ
ปัง
ทำตามแม่แหม่มเลยนะทุกคนวิธีทำ
อันนี้แบบรวดเร็วไม่ต้องตากแดด เพราะว่ามันมีฝนไงหน้าฝนเลยไม่ได้ตากแดด
ใช่ โอเค โอเค นี่นะทุกคน มาเริ่มผัดกะเพราไปพร้อมๆกันท่านผู้ชมมา โฟกัสที่กระทะเลย ใส่น้ำมันลงไป เล็กน้อยนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะทุกคน
พริก
พริกกระเทียมของเรานะคะตำเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ว้าวเราจะเริ่มผัดกันแล้วนะคะทุกคน เชฟกระทะเหล็กครัวแม่แหม่มนะคะทุกคนเป็นไงล่ะ โอ้ หอมทะลุกล้องเลยทุกคน นะให้น้องหอมก่อนนะ ผัดให้หอมก่อน มาลีสวยมาก ถือหมูกรอบโชว์พร้อมที่จะเสิร์ฟลงกระทะ
ลงกระทะ
เดี๋ยวก่อนมาลีรอก่อนจับไว้ก่อน นี่หมูกรอบของเราเป็นไงเน้นๆเนื้อๆนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทุกคนนี่ผัดหมูกรอบไปเลย ทำตามแม่แหม่มได้เลยทุกคนนะคะ ดูจากต้นคลิปถึงไร้คลิปเลย และจะรู้ว่าอ๋อ หมูกรอบเขาทำแบบนี้นี่เองนะคะทุกคนนี่ ก็ผัดให้เขา กรอบสักหน่อยนะคะทุกคน
ครับ
ผัดอย่างนี้นะทุกคนนะ รอ
หน้าตาน่ากินเนาะ
อย่าไปรอนะคะ นะคะทุกคน นี่ประมาณนี้เลย
ซอสฝาเขียวเหรอ
ฝาเขียวลงไปวืบวืบวืบ กลิ่นเริ่มโชย
ตามด้วย
ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะ1 ทัพพี ไปเลยนะคะ
ตามด้วย
ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ1 ทัพพีนะคะไอ้1ทัพพีนั่นแหละ เอาคนสักหน่อยนะคะทุกคน ผัดสักหน่อยนะคะ เป็นไง นี่ฟังเสียงนะคะทุกคน
โอ้ยน่ากินจัด
เป็นไงเป็นไง ยั่ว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 หอมมากหอมมากเลยมันหอมจริง
เนี่ยในกระทะเนี้ยขายได้ประมาณ5-6 จานอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่หมูกรอบเรา ชิ้นใหญ่มากเลยนะมารี
ใช่ก็5-6 จานไงแม่
โอ้โหแบบคำโตๆอ่ะ
ในพวกวิทไลอะไรเงี้ยเขาขายอ่ะ
คำโตๆอ่ะ นะคะทุกคน ผงปรุงนัวผงรสนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยอันเดียวพอเนาะ พอไหม
อีกนิดนึง
อ้าวของโปรดมารีอ่ะแถมนะคะทุกคน
ช้อนไปเลย น้ำตาลไม่ใส่เหรอ
ใส่สิครับคนก่อน เดือดเลย โอ้ผัด เราให้เข้ากัน
ต่อไปเป็นน้ำตาล
น้ำตาลใส่กี่ช้อนทะเล
ใส่2 ช้อนพอ
มารีชอบหวานแน่นอนเลย
ไม่ได้ชอบหวานแต่อยากให้มันกลมกล่อม
ใช่ไหม
2 ช้อน
น้ำตาลทรายแดง1ช้อนนะคะ1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน
น้ำปลาใส่ไหมเนี่ยแม่
ไม่ต้องลูกอันนี้ก็นัวกลมกล่อมแล้ว
ครบแล้วเนาะ
ยังเลย
ขาดอะไร
รสดี
อ๋อรสดี
รสดีมาเล ย
ต้องขาดไม่ได้คือรสดี
ใช่เป็นไง
รสดีใส่ไว้2 ช้อนครับ
มารีบอก2ช้อนนะคะทุกคน
อุ้ยฉ่ำเลยเนี่ยเนื้อหมูกรอบนี่เข้าแบบกับเครื่องเลย
1ช้อนช้อนเดียวพอมั้งมารี
อันเดียวก็พอครับ
นอกครัวมัน
มันจะเค็ม
จะอร่อยเลิศ เป็นไง
เนี่ยพวกอะไรมันเข้ากันไปหมดเอาอุ้ยฉ่ำมากเลยเนื้อ
น่ากินไหมล่ะทุกคนทำตามแม่แหม่มได้เลยนะคะทุกคน
ไปตักข้าวมาดูวิธีตัก
เดี๋ยวยังไม่ได้ใส่กะเพราเลยเจ้านาย
เอาเหรอ
จะรีบไปไหน
หยิบอะไรนะ
ช้อน
เอาเหรอแม่
ขั้นตอนต่อไปมารี
ใบกะเพราครับ
เอาใส่กะเพราลงไปมารีบอก โอ้โหโอ้โหพอละมั้งพอละมั้ง อ้าว
โอ้มันกลิ่นหอมด้วย
ใส่อีกไหมล่ะ
พอแล้วพอแล้วนี่แหละเสร็จแล้วแม่ไม่อยากให้มันเปื่อยอยากกินกะเพราแบบนี้
อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
ใช่เหรอ
ใช่มันสดๆเวลาเขากินกะเพราสดกัน
ไอ้หน่อยนิดหน่อยนิดไม่ชอบกะเพราอ่ะมันเป็นยา
มันหอมด้วย
เป็นไงล่ะ ทุกคนฝีมือมาลี
ปิดเลยแม่ปิดแก๊สเลยถ้าใส่ใบกะเพราแล้วอะ
ปิดแก๊สเลยใช่ไหมโอเค
แม่อยากให้กะเพรามันเหี่ยว
ปิดแก๊สทุกคนเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะทุกคนแล้วจะ
ไปตักข้าวใส่จาน
ขึ้นเสิร์ฟนะคะขึ้นโต๊ะรับประทานเลยนะคะท่าน
มาตักข้าวใส่จานก่อน
โอ้โห แม่แหม่มก็จะราดนะทุกคนราดกะเพราหมูกรอบลงไปแล้วนะ
โอ้โห
นี่เป็นไงเป็นไง
ทำช่ำ
ช่ำๆถาดใหญ่ๆยักษ์ๆนะคะทุกคน
โอ้โห
ไข่ยางมะตูมนะคะทุกคน
ล้นเลยอ่ะ
เป็นไงเป็นไง
เยอะมากครับแม่ โอ้ยขนาดหมูเหลืออีกเยอะเลยเนี่ยที่ยังแบบไม่ได้ทำเป็นหมูกรอบอ่ะ
โอ้โห
เยอะมาก
ไปทำตามแม่แหม่มได้เลยเนาะมาดีเนาะ
ๆใช่ครับ
โอ้โห หมูกรอบฉ่ำๆ
ตบท้ายด้วย น้ำพริกน้ำปลา
ช้อนมาก่อน เอาไงมาลีเรา หิวแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นก็ลุย
ขอบคุณครับ
กะเพรามื้อนี้คือ
โอ้ย
ฟังแม่นะมาลี
ครับ
FC เขาบอกว่าให้แม่แหม่มทำกะเพราหมูกรอบถาดยักษ์ ให้ดูหน่อยกินไปพร้อมกันแม่แหม่มจัดให้เลยนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาให้ป้าแหม่มบอกว่าทำกะเพราหมูกรอบ จัดให้แล้วนะคะทุกคน
ขอบคุณครับ
ดูมาลีกิน
กดไลค์ด้วยนะกด
แม่แหม่ม
subscribe ด้วยจะแสน
ใช่แม่แหม่มเอาใจ
sub ละ
FC อยู่แล้วขอให้ FC คอมเมนต์มา
อืม
แต่มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าให้ทำต้มอึ่ง
อืม
มาลีกลัวอึ่งทุกคน คลิปปอด
อืม ตรงนี้บ้าง
อร่อยจริงว่ะ
หน่อยกำลังครับ อืม
ไข่ทุกคนไข่ อันนี้ไข่ยางมะตูมนะ
น้ำพริกน้ำปลาใส่มะนาว
อ้าวดูไข่เยิ้มๆหยัดเยิ้มหยดย้อยทุกคนดู
อืม
โอ้โห ใส่กับหมูกรอบเราสักหน่อยดิ มาลีเอ้ย ทุกคน ฉ่ำๆใช่ไหม
คลิปนี้มีแสนวิว ใช่ครับ
สมใจมาลีอยากกินกะเพราหมูกรอบ
ไหนลองมั่งของแม่ครึ่งหนึ่งนะ
อร่อยมากเลย
เต็ม10ให้10
อันนี้กินข้าวยังสาวก่อน
ยังครับยัง
พอดีเลยใช่ไหม
ข้าวเช้า
ทุกคน มันชิ้นใหญ่มาก หมูก็กรอบ เด้งน้ำมันดีเนาะ
ข้าวนิ่มมาก
อร่อย
อย่างเงี้ยถาดนี้นะผมว่ากินประมาณ5 คนไม่5 คนก็อิ่ม
เยอะนะ
ถ้าแบบเอาอิ่มอ่ะ5-6 คนประมาณ6เอาแบบไม่เวอร์เกินอ่ะประมาณ6
เยอะเนาะ
คนแบบรวมกันกินแบบบึ้มบั้มอ่ะ เพราะหมูอ่ะชิ้นหนึ่งมันใหญ่นะเห็นอย่างเงี้ย มันไม่ได้ชิ้นเล็กนะ จริงๆไม่ต้องใส่น้ำพริกน้ำปลาก็ได้นะอร่อยอยู่แล้ว
นัวเลยเนาะ
นัวแล้วครับ
กลมกล่อม ทุกคน ฉ่ำๆ ข้าว แทบจะไม่เห็นข้าวเลยมารีเอ้ย
แล้วหมูเหรอ
แต่หมู
มันฉ่ำพวกน้ำมันหอยกับซอส ส่วนตรงเนี้ยคุณดูมาดูไอ้ตรงนี้เป็นมันของมันเป็นพวกกรอบๆเป็นมัน
อร่อยมากเลย
ส่วนนี้ส่วนอร่อย
กินจระเข้ไหม
จระเข้ เขาบอกจระเข้หนังมันเหมือนหนังไก่
ไม่เคยกินอ่ะ
เนื้อมัน เหมือนเนื้อไก่ครับ
นี่ทุกคน ไปค่ะ
ผมลองเลยชิ้นนี้
อื้อหือ
บอกว่าต้องคือประมาณ6 คนเยอะมาก
ฉ่ำเนาะ
ในกล้องไม่รู้นะว่าแบบมันจะมองเยอะไม่เยอะแต่ว่าเรามามองตรงนี้เยอะมากนะแม่เนาะ
เยอะไหมตากล้อง เยอะมากเลยเนาะ ไม่รู้ไข่ไหม
อืม
ไข่ไหม <laughs> หมูกรอบก็อิ่มแล้ว
ใช่ครับ โดนไข่ไปอิ่มนี้เงินก่อน
อิ่มอีกอะ ไข่เขามีโปรตีนทุกคนนะถ้ากินไข่ไปเดี๋ยวอิ่มแป้เลยนะ กินหมูกะเพราไม่ได้เลย
ส่วนใหญ่อะเวลาพวกแบบ ใครไปเรียนหนังสือเหมือนหนูอะจะสั่งกะเพราหมูกรอบไข่ดาว เพราะว่าไข่ดาวประมาณ5 บาทเนี่ยมันทำให้อิ่ม
ใช่เพราะไข่มันมีโปรตีนไงไปทุกคนไป
ครับ
อร่อยจริง
อร่อยเลยเพิ่ม10เลย
ร้อนเนาะ
ครับ บรรยากาศดีด้วยนะ
ใช่ วันนี้ฝนฟ้าไม่ตก
แม่
อากาศดี มาถ่ายทำข้างนอก ได้บรรยากาศแต่ก็ลองดู <laughs> ได้วิวทิวทัศน์เป็นไง
สวย
สวยงาม ทำข้างนอกมันดีอย่างนี้เองนะมันดีเนาะแบบ มันมีชีวิตชีวามันกระชุ่มกระชวยเนาะเพราะว่ามัน ได้เห็นบรรยากาศ
ในบ้านเราถ่ายบ่อยแล้ว
บรรยากาศแล้วก็ตามทุ่งนาท้องหญ้าอย่างเงี้ย เห็นแล้วมัน สบายใจอ่ะ สะอาดหูสะอาดตา ไปค่ะคิดถึง อีสานบ้านเฮา อิ่มอ่ะ
อิ่มเหมือนกัน บอกเลยว่าอันนี้กินประมาณ6 คน
เยอะมากเลย แม่แหม่มทำตาม FC บอกเลย คือเอาใจ FC ที่บอก คอมเมนต์มาอยากให้แม่แหม่มทำแม่แหม่มก็ทำให้
คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรอ่ะ
มีเขาคอมเมนต์ว่าอยากให้กินต้มอึ่งกินต้มอึ่งกับมารีหน่อยว่างั้นเอาไหม
ก็ได้ครับเดี๋ยวลองกินดู
มารีกินต้มอึ่งมารีกลัวอึ่งแต่ว่าเพื่อท่านผู้ชม
ได้ครับ กินประมาณ3 ตัว
ใช่ไหมอย่าร้องอีดอีดอีดไม่เอานะ
มัน
ไม่ได้ต้องกินวิเอาทำอึ่งช็อตดีกว่าไหม
ไม่ กินกะเพราไม่ลง ไม่เอาหนูกลัว
ไม่กลัวจะทำคลิปยังไงล่ะท่านผู้ชมถูกไหม
ลูกกินไหมอึ่งช็อต มันค้าแม่ไปหากินนะมันปล่อยยาง
อันนั้นมันคำคกบ้าบอ
นั่นเนี่ย อึ่งเหมือนกัน ก็ขอบคุณคนดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วย
บอกท่านผู้ชมที่ว่าอยากให้แม่มาทำคลิปอะไรต่อไปจะได้
เอาอย่างนี้
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์แล้วแม่ก็อ่านดูอันไหนคนกดไลค์เยอะ ก็ทำมันนั้นแหละ
แม่ ก็ไม่อ่านทุกคอมเมนต์นะใครที่คอมเมนต์มาหาแม่แหม่มแม่ก็อ่านทุกคอมเมนต์แล้วเขาบอกว่า มีคอมเมนต์หนึ่งว่าให้มาลีน่ะ มันมาตัดผมตัดเผ้าตัดหนวดโกนเขา
ร้านเขาไม่ว่างเขาไม่ว่าง
ตอแหล
จริงๆเขา
เมื่อคืนมันก็ไปเที่ยวมันไม่ stream งาน
stream หนู stream ก่อนแล้วหนูค่อยไป
ใช่ไหมทุกคน
ถามนางบูดูก็ได้
ใช่ไหมบู
stream แป๊บเดียว
นั่น
ก็ stream แป๊บเดียวก็อย่างน้อยก็ stream ไงก็บอกกันดู
คนดูเขาไม่พอใจ เขาเป็น FC เราเขารักเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบแทน FC ด้วยความที่ว่า stream นานๆไม่ใช่ห่วงเหล้าห่วงยา ใช่ไหมทุกคน
นานๆทีพี่ปล่อยแม่บุญอย่างเนี้ย
ใช่
พี่แต่ทุกคนแต่มารีผอมลงนะ มารีหุ่นดีถ้าตัดผมตัดเผ้านะโคตรหล่อเอาจริงอันนี้ไม่ได้ยอนะไม่ได้อวยลูกตัวเองนะใช่ไหม
ครับ
แต่เสียอย่างเดียวอ่ะดูเถอะผมเผ้าไม่ตัดดูอ่ะ เนาะ
ร้านตัดผมเจ้าของร้านที่ตัดประจำเขาไปแทงบอลอยู่ ไอ้เต๋าอ่ะเขาไปแทงบอลเมื่อวานนี้ไปแทงแมน
ทำไมมีเต่าคนเดียวเหรอลูก
สิ เขาก็นั้นเขามาตัดบ้านหนูไม่กล้าไปตัดที่ร้าน
ไม่กล้าไปที่ร้านเพราะอะไร
โควิด
อะไรทีเมื่อคืนไปเที่ยวไม่กลัวเหรอ ใช่ไหมทุกคนแม่แหม่มอ่านทุกคอมเมนต์นะคะอยากให้แม่แหม่มทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์มา แม่แหม่มจะทำให้
เจอกัน
อึ่งช็อต
ไม่เอาแม่ ไม่เอา
ต้มอึ่ง
อันนั้นได้3 ตัว
หรือจะ ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้าป้า
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไอ้พวกอึ่งพวกหวกอะไรเนี่ยไม่เอาหนูไม่เอาแม่
เอาไหม
คนดูมันชอบกินให้มันมากินเลยน่ะ
เอาละ เอาโอเคใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาตามนั้นทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปแล้วนะคะ